ถ้ารู้ว่าใกล้เนี่ยหนูยกเตะไปได้เลย ไม่ใช่ใกล้แล้วยืน ถ้าใกล้ยกเตะเลยนะครับในสนามก็เหมือนกันไม่ต้องรอให้ครูบอก นะครับถ้าเตะถึงเนี่ยหนูยกเตะไปเลยเตะถึงยกเตะไปเตะหน้าเตะหัวเตะตัวอะไรเตะไปเลย นะครับคราวนี้เพิ่ม คนบุก วิ่งเข้ามาคนบุกอยู่แค่เดินเข้ามาอย่างเดียวคนบุกไม่ต้องนะครับคนบุกเดินเข้ามาอันหนึ่งที บุกเข้าไป ทีบกับสองช็อป นะครับสองขึ้น ถูกต้องขึ้นเลยนะครับเดินมาปึ๊บทีบกับสองช็อป นะครับเอาใหม่ครับเข้ามา เข้ามาทีบเข้ามาช็อป นะครับเข้ามาทีบเข้ามาทีบเข้ามาช็อปเตะ inside ต่อก็ได้ถ้าใกล้เตะไปเลย เข้าใจนะครับใกล้เตะไปเลยไม่ใช่ ไม่เอาถ้าใกล้เตะไปเลยถ้าออกมาแล้วก็ไม่ต้องเตะ พยายามใกล้เตะไปเลยไม่ใช่ใกล้ไปยืนโค้ชใส่กัน ได้ไหม ใกล้เตะเลยนะเอาใหม่ไปยืน